สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้แม่ตู้สิพามาเฮ็ดเอ่อมะเขือเทศเชื่อมนะคะ บอกละเอียดทุกขั้นตอนไม่มีกักนะคะ แล้วผลออกมาเป็นที่น่าพอใจมากๆ สามารถทำขายได้เลยค่ะนี่ เป็นชิ้นๆเลยค่ะบ่มีการเละนะคะ พี่น้องไม่มีการเละค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยค่ะว่า วิธีการเป็นจังไดนะคะ เป็นเป็นเงาวับเลยค่ะ แล้วก็ไม่เละเป็นชิ้นไผชิ้นมันเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปทำพร้อมกันเลย จ้ะทุกคนเดี๋ยวแม่ตู้จะเอ่อมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกที่นะคะว่าเป็นหยังตรงหล่องเนี่ยมันถึงบ่สมควรที่จะตัดเพื่อที่จะเอาเม็ดออกนะคะ เนี่ยแม่ตัดจะเอ่อแม่ตู้ขอโทษแม่ตัดเหรอแม่ตู้สิตัดตามหล่องมันนะคะ อ่าเนี่ย อันนี้เห็นเห็นหล่องแบบชัดๆเลยนะคะ อ่าตัดตามร่องนะคะ เบิ่งเลยค่ะ นี่ ถ้าเฮาตัดตามร่องเบิ่งดูทุกคนเฮาจะบ่เจอเม็ดเลยนะคะ เพราะว่าอีหยังอันนี้คือจังมันเป็นแกนมันพี่น้อง มันเป็นแกนมันนะคะ อ่าเดี๋ยวเฮามาตัด มาตัดตรงข้ามกับร่อง นี่คือร่อง อ่าเอาอันนี้ก็ได้ นี่คือร่อง เออ นี่นี่คือร่องมันนะคะ นี่คือ นี่คือร่อง นี่ร่อง เราจะไม่ตัดตรงร่อง เราจะตัดตรง ตรงกันข้ามกับร่องมัน อ่า มาดู นี่ค่ะ เห็นเม็ดชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเป็น เป็นอย่างถึงสิต้องตัดตรงข้ามกับร่อง อันนี้หมายถึงเอ่อ cherry tomato ที่มันเป็นพันธุ์นี้นะคะ พันธุ์อื่นอาจจะมีลักษณะต่างกันเม็ดเอ่อทุกคนกับพี่หน้าเอาเนาะ เดี๋ยวมาดูกินอัน อืม เดี๋ยวเอามาล้างพี่น้อง ล้างน้ำนึง เอากดน้ำออกจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ กดให้มันเม็ดมันออกลงทำเดี๋ยวเราจะไปแช่น้ำปูนจ้ะจ้ะสักครู่เดี๋ยวไปแช่น้ำปูนนะคะ จ้ะ พอแช่น้ำปูนออก อ่า โทษทีแช่น้ำปูนไว้คืนหนึ่งแล้วตอนเช้าเราก็มาแยกน้ำปูนออกนะคะพี่น้องแล้วก็ล้างสงๆแหน่จักหน่อยสงๆจากน้ำปูนแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าแยกขึ้นเอามาผึ่งเทิงตะแกรงค่ะพี่น้องหรือว่าเอามาผึ่งในกระซ้อนก็ได้นะคะให้มันสะเด็ดน้ำแหน่จักหน่อยแล้วก็พยายามเอ่อใช้มือกดค่อยๆนะคะพี่น้องกดค่อยๆให้น้ำมันให้น้ำปูนส่วนเกินมันลงหลังจากนั้นเราก็สิมาใส่กระทะเลยค่ะใส่กระทะวางบ่ต้องเรียงนะคะเพราะว่ามันหน่วยน้อยเดี๋ยวต้มมันก็สิผสมประเสปนเปกันไปนะคะแล้วเราก็ใส่น้ำตาลเข้าไปที่เลือกรูปหัวใจเพราะว่ามะเขือเทศเชื่อมใจละลายเห็นหัวข้อมันนะใส่โลหนึ่งค่ะพี่น้องแล้วก็ใส่น้ำพอประมาณนะคะกะว่าต้มท่วมแม่ตู้ใส่ประมาณหกร้อย หกร้อย มิลลิลิตร นะคะใส่น้ำลงไปเพราะว่าน้ำมะเขือเทศก็จะออกมาอีกเพราะฉะนั้นอย่าฟ้าวใส่หลายเด้อพี่น้องเอ่อบักเขือเทศก็มีส่วนนะคะเพราะว่าถ้าถ้าใส่บักเขือเทศสีดานี่น้ำมันก็จะเยอะกว่าบักเขือเทศเชอร์รี่อันนี้เพราะว่าน้ำมันน้อยนะคะน่ะจะต้มพอสุกนะคะน้ำตาลละลายก็ต้มพอสุกแล้วก็เราจั่งมาแยกออกค่ะพี่น้องแยกออกนะคะคนๆไปก่อนค่ะต้มก็พอสุกบ่ต้องให้เหนียวข้นเป็นยางนะคะเอาแค่ต้มพอสุกค่ะหลังจากนั้นเราก็มากระชอนออกจากน้ำเชื่อมนะคะพี่น้องกระกระชอนออกมาจากน้ำเชื่อมตักออกมาแล้วน้ำเชื่อมเราก็ต้องอ่าต้องรอจักพักค่ะแยกไอ้นี่ออกมาก่อนแยกบักเขือออกมาก่อนผึ่งไว้เลยพอน้ำพอบักเขือออกไปแล้วเราก็มาใส่น้ำตาลส่วนที่สองนะคะน้ำตาลส่วนที่สองนี่ก็ห้าร้อยกรัมค่ะพี่น้องห้าร้อยกรัมนะคะเพราะว่าอ่าถ้าน้ำตาลละลายแล้วล่ะก็ต้องกระชอนออกจักหน่อยเพราะว่าบักเขือเม็ดบักเขือเม็ดส่วนเกินน่ะมันก็อยู่ในนั้นแล้วก็ตักฟองออกค่ะสิใช้เอ่อทัพพีตักหรือว่าใช้กระท้อนตาที่ตักออกก็ได้เด้อพี่น้องเด้อแล้วแต่พี่น้องสะดวกเนาะค่ะเนาะเราสิต้มเลยค่ะต้มให้ละลายเลยค่ะค่อยๆตักออกค่ะพี่น้องน่ะอันนี้คือตอนเช้าแล้วนะคะพอตักออกแล้วก็คือปล่อยให้มันเย็นเลยค่ะปล่อยให้น้ำเชื่อมเย็นนิ่งไปเลยตอนเช้าจะใสแจ๋วเลยพี่น้องเห็นสังเกตน้ำเชื่อมนะคะแล้วเราก็มาจุดเตาเพื่อที่จะเชื่อมรอบที่สองนะคะตอนนี้น้ำเชื่อมจะเข้มข้นมากเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะพอน้ำอ่าพอน้ำเชื่อมเริ่มจะร้อนแล้วเริ่มจะเดือดขึ้นมาจักหน่อยปุดๆแล้วก็เราก็เอาบักเขือที่เราตากไว้เมื่อคืนเนี่ยนะบ่ต้องตากแดดก็ได้นะคะพี่น้องแค่ผึ่งไว้ผึ่งลมไว้ก่อนค่ะพี่น้องยามนั้นก็เอาจั่งเอามาอ่าพอน้ำเชื่อมเราเดือดรอบที่สองเราก็จั่งเอาบักเขือลงมาเชื่อมอีกรอบหนึ่งค่ะระหว่างนี้ผู้ใดจะเติมอ่าน้ำส้มลงไปก็ได้เด้อพี่น้องถ้าอยากเฮ็ดสามรสนะคะแม่ตู้เฮ็ดสามรสค่ะตัดไปตัดมาช่วงเติมน้ำส้มเสีย นี่ค่ะ เติมน้ำส้มกับไอ้บักไอ้ไก่เกลือค่ะ พอแล้วเราก็จะมาแยกออกเลยค่ะ พอสุกรอบที่สองอ่ะ สังเกตเบิ่งน้ำเชื่อมมันจะเหนียวเหนียวรอบที่สองเพราะว่ามันข้นรอบสองแล้วค่ะ น้ำเชื่อมมันนิ่งแล้ว แล้วเราก็มาแยกใส่ตะแกรงนะคะ สูตรนี้พี่น้องขายได้เลยค่ะ รับรองสูตรนะคะ วิธีการกรีดเม็ดก็อธิบายไปรอบแรกแล้วเนาะ นี่ค่ะ กระจายกระจายออกจักหน่อยละค่ะ หลังจากนั้นก็เป็นชิ้นสวยงามนะคะ พี่น้อง ถ้าช่วงนี้คือว่าถ้าผู้ใดมีมีแดดแรงแหน่จักหน่อย หรือว่าเอาไปใส่เอ่อหม้อลมร้อนเพื่อที่จะเป่าให้มันให้มันแห้งให้มันเซ็ตตัวให้มันกล้ามขึ้นนะแม่ตู้เขาเอิ้นว่ากล้ามขึ้นนะนี่ประมาณนี้ค่ะ อันนี้พร้อมที่จะกินแล้วนะจ้าพี่น้องนี่คือแห้งแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานเดี๋ยวแม่ตู้สิมาอธิบายให้ฟังว่า โอเคขนาดใดนะคะ พี่น้องแป๊บนึงค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่เฮาเฮ็ดแล้วบักเขือเทศของเฮาก็ยังเป็นชิ้นสวยงามนะคะบ่เละพร้อมนะคะ วิธีการเดี๋ยวแม่ตู้สิบอกโดยละเอียดแล้วก็สัดส่วนต่างๆแม่ตู้ก็สิบอกไว้ใต้คลิปนะคะอ่าเพราะฉะนั้นบักเขือเทศสามรสของเฮาเนี่ยก็สิออกมารสชาติกลมกล่อมบ่แม่นว่ามีแต่หวานอย่างเดียวนะคะ จะมีส้มเข้ามานำเพราะว่าแม่ตู้ใส่น้ำส้มลงไปค่ะอ่าผู้ใดชอบส้มหน่อยส้มหลายแล้วก็ใส่เกลือลงไปตัดรสจักหน่อยเด้อพี่น้องส้มหน่อยส้มหลายอิหยังก็แล้วแต่พี่น้องพี่น้าเอาเด้อค่ะ นี่ค่ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะพี่น้องเดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันค่ะ เดี๋ยวพี่น้องเปลี่ยนจากตักใส่จานแม่ตู้ว่าสิสิวางไว้ตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าแม่ตู้บ่ทันได้แล้ว เดี๋ยวแม่ตู้จะมากินให้เบิ่งเลยค่ะว่ามันแซ่บปานใดค่ะ เดี๋ยวมากินกันเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวแม่ตู้จะกินให้เบิ่งเลย นี่คือที่เฮ็ดไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็มาต่อเนื่องมื้อนี้อีกมื้อนึง อ่า ถ้าผู้ใดอยากเอาไปตากแดด หรือว่าไปใส่อบลมร้อนให้มันแห้งก็ได้เด้อพี่น้อง แต่ว่าแม่ตู้ก็สิมักแบบนี้ฉ่ำๆแหน่จักหน่อยนะคะ เหนียวเป็นเรื่องธรรมดานะคะ เพราะนี่คือของเชื่อมค่ะ นี่ค่ะ เปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มนิดๆค่ะพี่น้อง โอเคมากเลย อืม เบิ่งเผินๆจะคล้ายๆกับพุทราจีน <laughs> ใสเงา นะคะ อันนี้มันอยู่ที่มะเขือเทศนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อืม ต่อลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ยากจนเกินไปนะคะ แต่ว่าใช้เวลาแหน่จักหน่อยช่วงที่เรากรีด กรีดเม็ดมันออก แม่ตู้เฮ็ดทุกหน่วยเลย โอเคค่ะ แม่ตู้ก็ขอจากไปด้วยบักเขือเทศ กระด้งนี่เด้อพี่น้องเด้อ จังมาพ้อกันใหม่ คิดฮอดเบิดสุผู้สุคน ถ้ามีคำถามหรือมีหยังก็เขียนไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า